สวัสดีครับ T Sports 7และ AIS Play นะครับนำคุณผู้ชมทุกท่านรับชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 Championship Match Day ที่ 31 นะครับ เกมนี้สุพรรณบุรี FC ครับเปิดบ้านพบกับระยอง FC
เดี๋ยวเรามาดูตัวจริงกันก่อนนะครับของฝั่งสุพรรณบุรี FC ครับในระบบ 4-2-3-1 ทางฝั่งของระยอง FC ครับในระบบ 4-3-3
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มแล้วครับ battle แล้วครับ ขอยืมคำคุณเจวรปัตรนิดนึงนะครับ
ครับผม
ลุยกันต่อครับ ฟุตบอลไทยลีก 2 ครับ M150 Championship ยองเกมรุกค่อนข้างดีเลยนะครับ เลขที่ 2 ยิง 22 ลูกแล้วบอลถึงลวินโมอ่องหรือเปล่าลวินโมอ่องมาแล้วแล้วได้ยิงจากหน้ากรอบเลยครับ แต่ว่าเบาไปนิดนึงครับ เปิด เนติธร ให้ออกไปแล้วเปิดเข้าไปสกิดลูกนี้โอ้โหมีผวาต้องระวังครับตรงนี้แต่ยังดีครับที่เข้ามือของผู้รักษาประตูนพคุณในที่สุดเลยครับ
เนี่ยครับดูจังหวะนี้ก่อนนะครับแทงช่องมาในติธร เข้าซ้ายมาที่เจตจินแล้วตบเข้ามาแบบ 50-50 เลยครับสกัดนี้เซฟได้2จังหวะเลยครับ
เข้าทางของสุพรรณบุรี เอ้าโดนปั๊มไปเฉยๆเลยครับอภิวัตเปิดเข้าไปสกัดลูกนี้เอ้ากลายเป็นเข้าประตูตัวเองหรือเปล่า แต่ดูลูกนี้ไม่ได้ครับน่าจะล้ำหน้าก่อนแล้วครับ
ว่า ล้ำเลยครับถ้าจังหวะแบบนี้ แต่ลูกเปิดของทางอภิวัฒน์เนี่ยไอเดียดีมากนะครับ คือฉกบอลเราให้เร็วเลย
ยอดรักไหลพื้นที่ลวินโมอองเอ้าแตะตรงนี้ แต่ก็ยังได้อยู่นะครับลวินโมอองตักมากายโดพักให้ลวินโมอองได้ยิงโอ้โหจะเอาเสาแรกเลยครับแต่ว่าโดนปัดไปครับลูกนี้ของลวินโมอองครับ
ออกในชุดนี้ครับดูจังหวะที่เล่นกันนะครับ ลุยโมอ่องเข้าในแล้วให้แล้วขยับมารับบอลต่อเลยครับแต่ออกมาให้แต่ว่ายิงมันแป๊กๆไปหน่อยด้วยครับกะกดให้บอลตกพื้นนะครับ
ชุลป้ายังให้ต่อได้ครับ เทพิทักษ์ หาช่องแล้วยิงเลยโอ้โห หลอกยิงจังหวะนี้ได้ลุ้นเลยครับ พื้นที่สุดท้ายของสุพรรณบุรียังมีปัญหาเล็กน้อยครับตอนนี้ลวินโมอ่องแล้วจะแซงแล้วแซงได้แล้ววินโมอ่องขึ้นมาเพื่อนทำทางให้แล้วเข้ามาเกายาโดยิงเอ้าติดแต่สุดท้ายยังได้ครับ เป็นชูลาป้าครับ ระยองขึ้นนำ1-0เลยครับ
เจจินพยายามจะใช้มือในการ ทำทางบังนะครับแต่ไม่ได้โอ้โหมีณัฐวุฒิเลยครับที่ยืนอยู่คนสุดท้ายทำให้ทางชุลป้าเองก็ไม่ล้ำหน้าเนี่ยมีแขนมาบังเอาไม่อยู่ครับแล้วเข้ามาในกรอบเร็วมากจ่ายมายิงติดแบบนี้โอ้โหกลายเป็นดีเลยครับเราให้มายิงเหมือนจะต้องเข้าแล้วครับโอ้แต่ว่าก็ยังมาเข้าทางเตโกชุลป้า โอ้ต้องชมเลยลวิโมอ่อง เครดิตนะรับไปสักครึ่งหนึ่งเลยครับลูกนี้โซโล่แล้วหลุดมา
น้ำหนักยังได้มาดิอุสซูซ่าเปิดยาวลึกขึ้นไปวิสรุตต่อที่ทาดินมีโอกาสแล้วตั้งป้อมยิงเรียบนี้เรียบร้อยครับ1-1ครับสุพรรณบุรีตามตีเสมอได้แล้วครับจากดักลาสทาดินครับ
ดูบอลทางขวาครับสุพรรณเองก็ขึ้นเกมตรงนี้ ให้แล้วขยับมา เอาบอลต่อครับ ทางซูซ่าเปิดเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรแล้วครับแล้วแปะต่อกลับมาเนี่ยเอาชนะได้ครับโอบามาพลิกมาเอาชนะได้เฉยเลย คือพวดพลาดไปหน่อยหนึ่งด้วยครับโอบามาแล้วเสียหลักล้มไปก็ตามมา ช่วยเพื่อนไม่ทันครับทางยอดรักนาเมืองรัก
เปิดบอลยาวสปีดมาของมาเตอุสซูซ่าพื้นที่ตอนนี้ว่างอยู่ครับซูซ่ามีดักลาสซาดินข้างหลังมีเติมเตะไปติดแล้วผู้สินก็ให้เป็นจุดโทษเลยครับแฮนด์บอลครับสุพรรณบุรีครับ ได้จุดโทษตรงนี้ไป
มีบทบาทอีกแล้วครับเปิดแบบชัดเจนครับ ยอดรักนาเมืองรัก คือเหมือนกับ แขนขวาเนี่ยคืออาจจะผิดธรรมชาติครับในกรอบเขตโทษ เนี่ยดูแขนขวาชัดเจนครับคือพยายาม
มาดูซูซ่าครับ ดวลกับนพคุณผู้สินให้สัญญาณ มาดูซูซ่าเลือกยิงลูกนี้ง่ายๆเลยครับ2-1ครับสุพรรณบุรีพลิกขึ้นนำครับจากจุดโทษแล้วก็เป็นมาเตอุสซูซ่าครับทำประตูนี้
เลยครับ อ่ะดูครับถอยไม่เยอะครับเลือกยิง ทิศทางดีครับก็รอจังหวะให้ทางนพคุณเองอ่ะทิ้งตัวไปก่อนครับเราค่อยยิง สวนทางเข้าไปครับ
แล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเลยนะครับในช่วงครึ่งเวลาแรกครับ สุพรรณบุรีพลิกกลับมานำระยอง FC 2-1แล้วครับ
ก็
สถานการณ์เปลี่ยนเลยนะครับตอนนี้ ให้กลับมาเจจิน เลือกไหลเลียดให้กิติพงศ์จะฝืน ยังไม่ได้ยิงครับกิติพงศ์ไหลเอ้าแล้วลูกนี้โอ้โหสกัดเกือบจะไม่ดีแล้วสุดท้ายผู้สินให้ฟาวไปก่อนครับเป็นชาร์จผู้รักษาประตูของอีจองชอนครับ
ทางนพคุณดูพลิกมาเนี่ยคือเพื่อนเนี่ยรอ3คนในกรอบแต่ไม่ให้ครับให้จังหวะ2มาแล้วโอ้สกัดเกือบผิดเหลี่ยมนะครับก็ยังดีที่นพคุณเองก็ยังไวครับ ยังเซฟไว้ได้ดูให้เข้ามาข้างในครับ เนี่ยครับตามตะครุบต่อทันโหแล้ว
ชุลป้าต่อให้กับกายาโดในกรอบยิงโอ้โหติดชนเสาครับ ตรงนี้เกือบไป ขาดหรือยังเคลียร์ขาดแล้วครับเข้ามือของปิยวัฒน์แล้วปิยวัฒน์จะเล่นเร็วเลย
สุดท้ายดึงช้าครับทุ่มไกลเข้ามาแล้วต่อจังหวะเดียวแล้วใจคอกะกดเสาแรกครับที่ปิยวัฒน์ยืนเฝ้าอยู่แต่ว่า ยังไปชนเสาครับและเป็นเสาเหลี่ยมนอก ให้มารู้ใจกันมากนะครับกับทางชูลาป้านะ แล้วโหจังหวะ2จะยิงก็ยิงไม่ได้ครับทางเซยะ
สุพรรณบุรีได้ขึ้นมาตรงนี้ปฏิภาณไหลให้กับดักลาสไหลต่อปฏิภาณโอกาสดวลแล้วยิงยังติดโอ้โหติดแบบติดเลยครับ แล้วเปิดขึ้นไป และทุสาและโมงออกมาได้แล้วก็จบเกมเลยครับเป็นสุพรรณบุรีครับ เปิดบ้านเอาชนะระยองไป2-1นะครับวันนี้คุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับผมวิริศเจริญเชื้อลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ